สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมนำพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นพระพุทธทรงหนุมานนะครับ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะปี 2527 นะครับจัดสร้างนะครับ เป็นรุ่นที่ไม่ทันหลวงพ่อปานนะครับอันนี้วัตถุประสงค์การจัดสร้างก็คือจัดสร้างในครบรอบ 109 ปีเกิดนะครับของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะครับอันนี้ก็เป็นพระพุทธพิมพ์ทรงหนุมานนะครับเป็นเนื้อดิน นะครับเนื้อดินพิมพ์ทรงหนุมานหลวงพ่อปานนะครับรุ่นนี้นะครับมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับร่วมปลุกเสกนะครับแล้วก็กรรมวิธีการจัดสร้างก็จัดสร้างตามแบบโบราณนะครับก็คือ ตามแบบที่หลวงพ่อปานท่านว่าไว้นะครับแล้วก็มวลสารก็ยังเป็นมวลสารที่ใกล้เคียงกับ รุ่นที่ทันหลวงพ่อปานนะครับเพราะว่าเป็นพระยุคที่นำมวลสารที่แตกหักนะครับของพระหลวงพ่อปานนะครับ ดินที่แตกหักนะครับผงที่เก็บไว้ของหลวงพ่อปานนะครับผมก็นำมารวบรวมนะครับเป็นต้นนะครับผมเป็นมวลสารต้นก็เอามารวบรวมเพื่อที่จะจัดสร้างพระในปี 2527 นะครับเป็นเนื้อดินนะฮะพิมพ์ทรงหนุมานนะครับเดี๋ยวนี้ ปี 2527 ก็หาสวยๆก็หายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถูกไล่เก็บถูก ผู้ที่นิยมพระหลวงพ่อปานนะครับผมไล่เก็บแล้วก็ เก็บไว้อาราธนานะครับไว้ให้ลูกให้หลานนะฮะก็จะเป็นพิมพ์ทรงลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อดินจะประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูไว้นะครับ ส่วนผงอุดนะครับเอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อปานก็จะมี อุดผงด้านบนนะครับอย่างองค์นี้ก็ยังถือว่าอุดผงได้ดีนะครับผมไม่ได้หลุดหายไปนะครับ ไม่ได้ปูดมาด้านนี้นะครับบางทีก็จะปูดออกมานะฮะ หรือว่าปูดออกมาด้านหน้านะครับ เนื้อสีอุดผงก็ประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนี่ยฮะจะมีรอยอุดลงมาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ครับหาสวยๆก็ ช่วงนี้ก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ส่วนพระหลวงพ่อปานนะครับผมก็เป็นพระพุทธทรงสัตว์พาหนะต่างๆนะครับ ตัว ทรงหนุมานนะครับ พิมพ์ทรงหนุมานนี้นะครับ ผมก็หลวงพ่อปานท่านก็กล่าวว่าพุทธคุณทางด้านปกครองนะครับ แคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันชาตรีนะครับ พิมพ์ทรงหนุมานนี้ก็เลยเหมาะกับทางข้าราชการทหารตำรวจนะครับ ผมทนายความนะครับ แต่พักหลังๆก็มีพ่อค้าวานิชนะครับ ผมก็มาเช่าหาบูชาพิมพ์ทรงหนุมานกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าพุทธคุณทางด้านเจรจาต่อรองนะครับ ผมเข้าหานายนี่ก็ถือว่าพระหลวงพ่อปานที่เป็นพระพุทธพิมพ์ทรงหนุมานนี่ก็ถือว่าเด่นทางด้านนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพิมพ์ทรงหนุมานก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนทางด้านพุทธคุณนะฮะ นะครับ เนื้อดินเป็นแบบนี้นะครับ อุดผงแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูไว้นะครับ ผมให้เพื่อนได้ชมพระไว้นะครับ ก็ยังพอหาเก็บเช่าบูชาได้นะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ ผมก็นำพระที่ราคาบูชาเช่าหายังไม่สูงมากนะครับ เพื่อนๆยังสามารถที่จะหาบูชาได้ แล้วก็ ราคาไม่สูงเจตนารมณ์ดีนะครับ ผมพิธีกรรมการจัดสร้างก็ดีแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ